อ่ะครูล่าทำอาหารนี่เราทำอะไรครับ
หมูหวานมี
หมูหวาน
หอมกระเทียมใส่เยอะๆพริกไทย
เรา อ่ะ
เยอะๆแล้วก็หมูสามชั้นกับเนื้อแดง
อันนี้คือเราใช้หมูที่เหลือจากไหว้ใช่ไหม
ไม่ใช่
อ้าว
ปกติก็อย่างนี้แต่ที่เหลือจะเอามาทำก็ได้อันนี้ไม่ใช่ต้มแล้วเก็บไว้
อ๋ออันนี้ต้มแล้วเก็บไว้แต่ถ้าใครมีหมูเหลือๆก็สามารถทำได้
อืม ได้ค่ะ
อ่า
นี่หอมกระเทียมต้องใช้เยอะๆ
อืม
ไทยเยอะๆถ้าใครชอบรากผักชีใส่ด้วยก็ได้แต่นี่สูตรสมัยก่อนไม่ใส่
อืม อืม
หัว
ขั้นแรกก็คือตำพริกไทยแล้วก็หอมกระเทียมใช่ไหมครับ
ใส่ จ้ะ
ก็สมมุติถ้าใครมี หมูไหว้ที่เหลืออยู่ก็เอามาทำได้เช่นกัน
ได้
อืม
สมัยก่อนเขาไม่ใส่กันหรอกรากผักชี เขาก็ใส่แค่นี้ เดี๋ยวนี้คนมันใส่อะไรไปทั่วมันถือว่าเข้ากันหอมก็ใส่ได้พริกไทยเนี่ยหอม พริกไทยอ่ะ อย่าหวงใส่เยอะ
ทำกับข้าวเราต้องไม่ห่วงเครื่อง
หอมกระเทียมก็ใส่เยอะๆ
ต้องตำพริกไทยให้แหลกเลยใช่ไหมครับ
ไม่ต้องละเอียดมากกรุบกรุบ ไว้กรุบกรุบอร่อย
กรุบกรุบ
ไม่ต้องแหลกแบบป่นใส่ก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างนั้นไม่ต้อง ให้มันแหลกไป เนี่ยแค่นี้
อืม
กระเทียมก่อนหัวหอมเดี๋ยวน้ำตาร่วง เอากระเทียมก่อน ถ้ากีบมันใหญ่มากก็หั่นซะหน่อยมันจะได้ไม่กระเด็น ใช้กระเทียมไทยเราอร่อย เขาไม่เห็นเจ็บมันไปโดน
หลังจากที่เราตำส่วนผสมต่างๆเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะมีพริกไทย กระเทียมแล้วก็หอมแดงนะก็จะโขลกรวมกันก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราจะเอามาผัด นะครับเราก็ต้องตั้งกระทะ ให้ร้อนสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวใส่น้ำมัน นะ
ใส่นิดหน่อยเพราะเดี๋ยวหมูมันออก
ใส่น้ำมันนิดเดียวพอไม่ต้องเยอะ
เพราะเดี๋ยวหมูมันจะออก หอมมาก สูตรอันนี้กับต้มพะโล้เหมือนกันแต่ต้มพะโล้ต้องใส่รากผักชี แต่ว่าไม่ต้องเยอะถึงขนาดนี้ เครื่องไม่ต้องเยอะถึงขนาดนี้หรือจะเยอะก็ได้ถ้าชอบ
อ่ะต้มพะโล้ใส่หอมแดงด้วย
ใช่ เออพะโล้ไม่ใส่กระเทียมอย่างเดียว ลืมแม่ครัวแก่
<laughs>
แก่ถึงแก่มาก
พอผัดไอ้เครื่องจนหอมแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่หมู
ไม่เหลืองหน่อยก็ได้
หมูสามชั้นที่ต้มแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆแล้วนะจ๊ะ หรือใครชอบอยากกินเนื้อหมูก็เนื้อหมูก็ได้
ต้องใส่เนื้อหมูด้วยสามชั้นด้วยเนื้อหมูอย่างเดียวมันก็จะแข็ง ถ้าจะใช้เนื้อหมูอย่างเดียวให้ใช้เนื้อหมูสันในอ่ะสันในอ่ะที่เป็นเส้นๆอย่างนั้นยังนิ่มหน่อย
อืม
ปกติเขาจะไม่หั่นใหญ่อย่างเงี้ยแม่มือเปิดก็จะหั่นเป็นเล็กๆเล็กๆหมูหวาน
เมนูนี้กินกับอะไรก็อร่อยข้าวคลุกกะปิใช่ไหม ข้าวคลุกกะปิกินกับแกงไตปลาโอ้โห อร่อยสุดๆ
เนี่ยแม่จะได้ให้ไปกินเองหน่อไม้ให้ ทำไตปลา ใส่ไปก็ซื้อ ใช้น้ำที่ล้างจากครกนี้
อืม
เมื่อกี้ลืมถ่ายน้ำตาลปี๊บเนี่ยหัวใจสำคัญ
อืม อืม น้ำตาลปี๊บอย่างดี
ดีก็ได้ไม่ดีก็ได้ ทำกับข้าวถ้าขนมก็ต้องใช้อย่างนี้ ใส่เกลือนิดหน่อย
อืม เกลือเล็กน้อย ต้องใส่พวกซีอิ๊วอะไรไหมคะ
ใส่แต่งสี
อืม ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วแต่งสีซีอิ๊วหวาน แต่มันไม่มีง่วนเทียม อันนี้ไม่อร่อยไม่ง่วนเทียม เคี่ยวไปเรื่อยๆให้น้ำตาลมันเหนียวแล้วก็จะออกมาเป็นสีนี้ถ้าจะเข้มกว่านี้ก็ใส่ซีอิ๊วหวาน
อืม ก็เคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่าจะเหนียวใช่ไหมครับ
เหนียวแล้วก็ชิม สี สีอ่อน
หอมมากตอนนี้ กลิ่นเหมือนผัดซีอิ๊วหมูผัดซีอิ๊ว
ต้องเป็นน้ำขลุกขลิกนะจะได้ขยำข้าวได้ที่บ้านนกหวีดเยอะ
อืม
ผัดไปเรื่อยๆสุกแล้วเคี่ยวไปเรื่อยๆ เคี่ยวให้เขาเข้าเนื้อกัน
อืม หมูมันก็จะไม่แข็งมากใช่ไหมครับ มันก็จะนุ่มๆนะ
นุ่มต้องมีสามชั้นถ้าเนื้อแดงอย่างเดียวแล้วน้ำตาลมันรัดมันจะแข็ง แต่ไม่เป็นไรตำดีๆก็ไม่เป็นไร มันจะแดงก็จะตัด
อันนี้เราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
เคี่ยวไปเรื่อยๆก็แล้วแต่ให้น้ำแห้งแห้งขลุกขลิก
นานไหมครับ อืม
อย่าแห้งมาก
อันนี้เราก็ปรุงรสให้ได้ถูกใจ
ปรุงไปแล้วเมื่อกี้มันอ่อนเค็ม
อ่ะนี่เดี๋ยวเราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนที่มันเสร็จแล้วว่าจะเป็นยังไง หลังจากเคี่ยวทิ้งไว้สักประมาณ 20 นาทีแล้วเราก็จะได้หมูหวานหน้าตาแบบนี้นะครับ พร้อมรับประทานได้เลยนะครับ จะกินกับแกงไตปลาเอาไปเคียงข้าวคลุกกะปิหรือเมนูอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็อร่อยหมด นะครับ เข้มข้นหอมหวานนะ ก็ถ้าใครมีหมูนะครับ หมูสามชั้นต้มที่ไหว้แล้วเหลือๆเนี่ยก็สามารถนำมาทำเป็นเมนูนี้ได้นะครับ หรือถ้าใครอยากกินก็ ทำได้เลยนะครับ โดยเฉพาะ นะ ก็ไม่ต้องรอหมูเหลือก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ก็สำหรับเมนูหมูหวานวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับ